สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ก็ฝนตก
พบพ้อกันคือเก่ากับช่องชะนีป่าพี่น้อง
ฝนตกแห้งครับ
ฝนตกขึ้นมาทันทีวะติ <laughs> น้ำหลายหลายตอนนี้เนาะพี่น้องป้าโท เศษเอาน้ำแป๊บเดียวพี่น้อง ตึดตัดตึดตัดมาเรียบร้อยน้ำก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูดน้ำขึ้นมาใส่ ดูดน้ำพายมาใส่พี่น้องจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อ มาเบิ่งน้ำไผ่น้ำนายคือเก่าลกก่ายคือเก่าจ้า
ลกกะคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า
เพราะว่าเฮาสิลกก้าไว้เตรียมถาฝนตกจ้า
ลกกะบรรยากาศยามแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
แรงบรรยากาศดีดีตอนนี้ลกก้าก็บ่ได้แดดเลย พอมีต้นไม้บัง
แมน
ก้าไปตั้งแต่พะลอยท่านผู้ชมเอ้ย
แม่นลกกาเบิดมือเลยพี่น้องจ้า
บรรยากาศดีดีเลย ลกลกลก
สบายดีเด้อพี่น้อง
เสี่ยวลกจ้า
ให้หน้าบ่ซ้ำกัน ให้เทิงยังบ่มีน้ำบ่
มีหรือบ่มี
เออเริ่มไปไปแล้ว มีน้ำเป็นก็ไข่แน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็แถวนี้ก็ไข่แน่เนาะหญ้าบ่อยากลายปานใดเนาะ
แม่ฮาลกตามผอกมัน
ลงแถวกลางแถวนั้นก็หญ้าอันบ่ให้เว้าพี่น้อง
แม่นอย่าไรเฮาก็บ่เอา
แม่น
เอาสำเฮาเอาได้ เนาะน้องน้ำ พระพุทธเจ้าเพิ่นจะเอาก็ให้มาเอาเอง แม่น้องกันเลยเนาะ จักไปทางใดเด้เอา เมื่อน้องเสือเนาะ มาแป๊บเดียวหายอากอากเลย
นี่คือ
นั่นเลย หาตั้งกล้องเป็นเด้อเฮ้ย พ่อใหญ่จ้อยก็สิเลี้ยงงัวทางหลังเฮาพุ่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย
ไฟฟ้า
จะเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวอยู่ด้านหลังเลย
เอ๊ะระบบขาย
ฮะ
เอ๊ะระบบ
ต้องถามน้องหนาดเด้อ
ให้ลบกับ
นี้ชนีไม่รู้
ให้ลบกับไปเทสแบบ
ชม โอกาสลกมงแต่ละมื้อ แต่ละมื้อละวันเพิ่นก็สิเบื่อเฮาแหละ อดทนให้กำลังใจชนีกับน้องนาดเด้อ ครอบครัวแม่ใหญ่จื้นเด้อท่านผู้ชม
ปวดหลังเนาะ ปวดแห้งๆปวดหลังหางเดียว
อย่านั่งลกไหม ยืนซะก่อน
ยืนเลยบ่
ยืนเลยนั่งนะเจ็บ
บ่มันอันนั้นมันสายหัวลายเพราะว่า นั่งแล้วเฮาบ่ได้สายหัวแล้วเฮาบ่ปานใด คันแบบ
น้องนาดก็ยังปวดหัวอยู่น้องนาดเขาบ่ไหวกับมึงอะเด้อ
แบบว่าเฮาปวดหัวดิคันเฮายืนลกมันแก่งหัวดิ
บ่เฮาปวดหัวคือกัน
ฮะ
เฮาก็ปวดหัว
น้องต้าก็ปวดหัว
บ่ไหว
ปวดหัวอยากได้ผัวได้เมียบ่
บ่ไหว
บ่อยากได้ชีวิตโสดดีจะตาย
ที่จะตายจ้ะ
เอาไปถามเพิ่น
แม่ให้ไปหน้าเด้ ของอันพี่แดงจิตรกร บอกว่าบ่ค่อยสบายเด้
นี่คืออะไร
แม่ไปแม่บอกให้ไปเลี้ยงควาย
ควายตื่นแล้ว
ทำเป็นปวดหัวตัวห้อย
ฮะ
ไปเลี้ยงควายตื่น
เลี้ยงควายน่ะถูกแต่ควายนี่บ่แม่นเด้อ
ควาย แม่ใส่หุงข้าวหุงปลาก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน
ลกบ่โปรดว่าบัดนี้
คักอยู่ได้นี่
คักคักทำไมว่าโตให้มาเห็ดแต่เช้านะโตสิได้กล้าหลายกว่านี้เต็งว่า คักอีหลี
บ่เว้า ว่ามื้อก็ลกอีกมื้อ
มันบ่บกบ่มือเช้า
ฮะ
บ่บกบ่มือเช้า
แต่ตอนนั้น ตอนบ่มีน้ำนี่กะ ตีว่าโปรด แต่พอมีน้ำนะเท้านี่ไปกัดแสบห้ำเลยตอนนี้
ใช่คือบ่เกี่ยวคือ ลูกปลาก่อน
สิตึกปลาบ่ วู
ตัวนั้นผมบ่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเจ้าของ
้
ตัวนั้นเอาแต่เอาตา
นี่ฮะลกบ่มีหญ้าตั้งแต่ น้ำบ่ถึงว่าจะลกทางนี้ คือบ่ลกทางนั้น
น้ำบ่ถึงแล้วมันให้เกิดหญ้าเนาะ ทั้งหน้าทั้งกลางอ่ะเด้
เออมันน้ำบ่ถึง
ทั้งงาน ทั้งเลือกหญ้าน้ำท่านผู้ชม
บ่หลายปานใดแล้วว่า
อันนี้ ปานกลางธรรมดาอยู่ เล็กน้อยบ่มาก ถ้าตรงกลางนั่นอีนี่รอน่ะ
บ่ได้บ่เอาตรงกลาง
ก็เลยสิเลาะเลาะขางไปซะก่อน กล้าห้ามก็เรืออยู่เลยเนาะ มันหลายอยู่ ยังไม่ให้ดำหน้าเลยชนี่ว่ากล้าเรือเลยค่ะชม ว้าย สมาลิดน้ำเซยอยู่ป่ะ ลกแล้วไม่กล้า
เห็นน้ำ
ลกทุกฟ้า
ไอ้หมกเขียวลงมา
ไปต่อยมันแข้ง
ต่อยแม่แข้งอยู่เทิงพูน
ฮะ
ต่อยแม่แข้งอยู่เพียงขนาด
ก่อนเป็นแข้ง
แม่น
โอ้ยจะมาลกยังอึดบ่ลกซะบ่
โอ้โลกใกล้ก็ได้เลย
โอ้ยอึดบ่ลกทีเดียวนี่น่ะ
โอ้โลกใกล้ก็ได้
วู้
กัดความอบอุ่น
โคตรโคตรเลยได้หนีมาหากินกับไรอีก ไปนี่
เรื่องว่า
<laughs>
มันมาอะไรก็
อยู่
น้องตาลเอาหมดแดงไปใส่เสือโต
อยู่ไส
มาแล้วล่ะ
บ่มี
มันบ่มีจักโตเลยว่าซั่นคือบ่มีจักโตค่ะ
ไม่ใช่ ห่วงน้ำมันนี่ได้ เออ หมูแดงมาใส่มึงดูพี่น้องเอาหมูแดงโคกจะมาโคกเฮา แต่พ่อจะมาใกล้มาเยี่ยงกันแท้
เอา
คิดว่ามันบ่อึดบ่อน ลกหน้ากะ
เรื่องบ่มีประตูคือหาเห็นเลย คือว่าเต็มงาน
<laughs> อยากให้มันกินหมูมันสิไปกัดตัวเองแหละเนาะ
เขากัดเป้าของไข่เนาะ
แม่น
บ่มีบ่เป็นหยัง
ขี้ดินเขาเต็มหน้าเต็มตา
เฮาก็ลกแรกกำหนึ่งก็เลือกหญ้าไปนำ หญ้าไปนำ บรรยากาศยามแลง พี่น้องก็แบบว่าบางคนก็เคยอยู่แบบ สนิทกับน้องนาดบ่ลกกาลกม่ง อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาแบบนี้เนาะ เพราะว่าคัน สิไปหว่านน่ะบ่พอกินดอก หญ้าขึ้นเต็มเลยขนาดถ้าหว่านก้ายังจะสิลกบ่ได้ น้องตาล เบิ่งไอ้แน่ โอ้ยเหยียบบ่อนตัวเองโลกหันจนหมุนไปเลย
เรียกไปเขาถ่าย
ป้าแต่พอน้องอันเนยเพิ่นกำลังตึกแฮอยู่ ป้าแฮสมายาวมาใหญ่แท้อะนะ ผู้ซ้ำสิเอาเลยอู้ แต่เว้นฮักกะซ้ำนี้เลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณอยาก5 โมงแล้วจังเนาะ
หาแต่ว่า3 โมงจะเห็น
5 โมงแล้วบ่ลอย
ย่านเด้
น้องตาลเอาน้ำมากินก็เป็นตาแพงแท้เนาะ เอามาเอามาเฮ้ยน้ำนะ บรรยากาศ พอใหญ่จ่อยอยู่ทางไหนเนาะ งัวพอใหญ่จ่อยอยู่หัน
FC เพิ่นว่าน้องนาดชวนผู้นั้นผู้นี้มาดำนาน ลกกาซอยแหน่โอ้พี่น้อง ชีวิตน้องนาดนั้นลำบากบ่มีผู้ใดอยากมาถูกมายากกับน้องนาดดอกเนาะ แล้วก็น้องนาดก็บ่เห็นแก่ตัวปานนั้นสิไปดึงหรือว่าอันแบบว่าลั่งชีวิตไผไว้นะพี่น้องแล้วแต่แบบนี้ แล้วแต่ไผมันชีวิตของไผมันนะพี่น้องเนาะ น้องนาดบ่นะดอก บ่อยากชวนไผมาดำหน้าดอกพี่น้องชวนไผน้องต้าน
เจนโพด
แต่ขนาดน้องหมู่น้องต้านนี่ ไกลไปไกลมา
<laughs> เล่าให้ฟังแหน่
ไกลไปไกลมายังบ่แนมเบิ่งเสี่ยวเลยพี่น้องเอ้ยผ่านใกล้ๆนี่บ่แนมเห็นเสี่ยวดำหน้าบ่แนมเบิ่ง
สนี่
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยไผเสียมา
สนี่ก็เลยบอกน้องต้านว่าให้เอาเบียร์มานั่งลง
แม่
เอาเพลงมาเปิด หมู่ผ่านทางมาเขาสิได้เลี้ยวเบิ่งว่าหัวจะสิเป็นอันอื่นท่านผู้ชมเอ้ย
นั่นแหละป้านี่ว่าให้ชวนผู้นั้นผู้นี้บ่มีผู้ใดอยากมาลำบากนำเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
ไอ้ยังก็เอามาล้างน้ำอันนี้
ไปหลอน
เห็นยังนะ น้ำแข็งเขาหายเป็นใส่ถุงไว้ท่านผู้ชมนี่
ใส่น้ำห่อนๆนะ น้ำทุกน้ำอยู่เทิงผู้ต้านเอามาเทใส่แนวไว้ไว้
โอ้ มันเย็นเกินแมันบ่
บ่มันบ่มีน้ำ เก็บมาเบิดนะมาเทใส่เบิดนี่
เอามาก็บ่ต้องเก็บบ่ต้องเทดอกกินข้าวตุกโลด
บ่มาเทใส่นี่
ป้าบรรยากาศในยามแลง เฮาสิมาดก้าก็เด้อท่านผู้ชมว่ามื้อนี้ รอลุ้นน้ำกันว่าสนีน้องนาดบ่าวต้านลกกาสิได้จักหมัดมื้อนี้เบิดมื้อ
สมที่ว่า
เออเอามาโลดเอามาโลด
มักเสาะจะได้กับเฮาน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ สนีสิเป็นนั่นกรรมการเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยน้ำคุณๆนะเฮ้ยหยุบบ่เด้อบ่กินได้
ป้า
หายน้ำต้นอะไร
สมสื่อเขาสิขาเจ้าอลีเนาะน้องต้านโพดโพงโมกแตง
เฮ็ดหยังนะเฮ็ดโซโคคือหยัง อยู่นำกันเบิดมือบ่ได้ถือกันดอกพี่น้องเอ้ย
อ้า น้ำลายสนีจันสิเฮยน้องตาลนี่จักเห็นยัง อะไรเนาะถ้าเบิ่งเฮามัดก้ากันท่านผู้ชมว่าสิได้จักมัดเมื่อนี่